ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้จะมารีวิวตัวเกมนะครับขัเกมก็เป็นทวนหมวงนะครับเรือเรนะครับคือเรยวจัดนะครับไม่มีสกินไม่มีสกินดาบนะครับตัวเกมนี้คือเรือเรือนะครับเป็นตัวเกมนี้จะเป็นตัวเกมของยศหมอกนะครับก็ลองถ่ายนะก็คือแบบเรือเรือนะครับเรยวจัดเรยวจัดนะครับตัวแข็งไม่แลกนะครับตัวปกติแล้ว เพราะตกยนี่ไม่มีมอนนับเลียวจัดนะเรี่ยลอถ่ายดูนะนี่นะคือถ่ายไปโปรตีเลยเอนี่นะเียวนะไม่มีมอนนตกยันนี่นะคือใส่แค่แบบก็คือมันก็สีสันนั่นแหลแต่คนจะชอบอะแต่ตกยนนี่อกว่าสวยอะพราม่วงนะแล้วแต่คนจะชอบนะ กลลงบ้าน S F น,นก็ประมาณนี้นะครับเฟรมประมาณ160นะครับนี่เลยลันๆเลยครับถ้าแบบภาพสูงๆก็ประมาณนี้นะครับสวยอยู่นะแต่คนจะชอบอะ่ะนี่น่ครับสวยครับสวยสวยจัง อันดับสูงเลยนะยังวิ่งลอยลอยเฟรมอ่ะอาจจะแรงๆนี่นะแค่ผมกากการชาก็ประมาณนี้นะสําหรับคลินี้ก็จะไปนะส่วนสิดล์านหนยจะทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะฝาวด้วยนะครับโดยนี้จะเปลี่ยนยศบมกนะครับหน